เคยเจอผีปะครับ
วันนี้ผมจะพาไปเปิดตำนาน 5 โรงแรมดังในไทย
ที่คนเขาเล่าขานกันว่าเฮี้ยนที่สุด แต่ผมไม่บอกชื่อนะ ให้คุณไปเดาเอง
มาเริ่มที่โรงแรมแรกเลยครับ ที่นี่เขาดังมาก เรื่องมีคนเห็นผีผู้หญิงชุดขาว ชอบมายืนริมระเบียง บางทีก็เคาะประตูห้อง น่ากลัวปะล่ะครับ โรงแรมที่สองเนี่ยโคตรพีค
มีเรื่องเล่าว่าเคยมีคนแขวนคอตายในห้องหนึ่ง
แล้ววิญญาณก็ยังวนเวียนอยู่ ของชอบหล่นเองบ้าง หลอนสุดๆครับ
อันดับ 3 นี่ โรงแรมเก่าแก่
เขาว่านะ ลิฟต์ชอบเปิดปิดเอง ไปหยุดชั้นที่เราไม่ได้กด พอเปิดมาไม่เจอใคร แต่เหมือนมีคนจ้องอยู่ ขนลุกเลยครับ มาต่อที่ 4 ครับ ที่นี่เขาว่ามีคนเห็นผีเด็ก
ชอบมาวิ่งเล่นแถวสระว่ายน้ำตอนดึกๆ ได้ยินเสียงหัวเราะเด็ก
ทั้งที่ไม่มีเด็กพักอยู่เลย น่าสงสารปนน่ากลัวนะ
สุดท้ายแล้วครับ โรงแรมนี้ใหญ่มาก
แต่ห้องจัดเลี้ยงใหญ่ๆ เนี่ย เขาว่ามีผีเจ้าสาวชุดไทยสีแดงออกมาปรากฏตัว
เป็นไงบ้างครับ ฟังแล้วขนลุกซู่เลยใช่ปะล่ะ คุณว่าโรงแรมไหนน่าจะเฮี้ยนที่สุดในใจคุณ
ลองทายกันมาในคอมเมนต์นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า หลอนๆ แบบนี้แหละ